เพื่อถ่ายรูปถ่ายภาพออกมาก็ จะได้ดูธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เพื่อเป็นการนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยทุกท่านก็ประนมมือขึ้นนะฮะ ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ก็จะได้ขอเรียนเชิญคุณทรงวุฒิวราตินันท์นะครับประธานชมรมเรียนธรรมจังหวัดนครปฐม เข้าถวายสักการะและกราบถวายรายงานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณ พระเทพมหาเจติยาจารย์ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสหศึกษาบาลี รองเจ้าอาวาสวัดปฐมเจดีย์ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม กล่าวกับผมนายทรงวุฒิวราตินันท์ ประธานชมรมเปรียญธรรมจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ขอกราบขอบพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีทำบุญสองรอบนักษัตร ของการก่อตั้งชมรมเปรียญธรรมจังหวัดนครปฐม และทำบุญอายุครบเจ็ดรอบนายทรงวุฒิวราตินันท์ ประธานชมรม ชมรมเปรียญธรรมจังหวัดนครปฐม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบ ยี่สิบสี่ ปี มีผู้เป็นประธานสามคน คือนายทรงวุฒิวราตินันท์ ดำรงตำแหน่งประธาน สิบ สมัย รวม ยี่สิบ ปี สองอาจารย์สุวัฒน์สุธรรมาภรณ์ อดีตหัวหน้าสำนักงานจัดประโยชน์และรักษาองค์พระปฐมเจดีย์ ดำรงตำแหน่งประธานหนึ่งสมัย สองปี สาม ดอกเตอร์สมบุญดวงสโมสร ดำรงตำแหน่งประธานหนึ่งสมัย สองปี ชมรมมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการดำเนินงานคือ เพื่อบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา หรือเพื่อ ส่งเสริมกิจกรรมของคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม ของหน่วยราชการและองค์การกุศลต่างๆ เพื่อบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ ชมรมมีภารกิจคือมีกิจกรรมที่ได้ดำเนินไปแล้ว ดังต่อต่อเนื่องกันนะครับ โครงการส่งเสริมพุทธศาสนาสำหรับเยาวชนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา และวันอาสาฬหบูชา จัดบนลานองค์พระปฐมเจดีย์สองครั้ง ที่ศาลากองอำนวยการ วัดพระปฐมเจดีย์ สี่ครั้ง ตามอำเภอต่างๆนะครับ รวมทั้งหมด ห้าสิบสาม ครั้ง รวมจัดทั้งหมด ห้าสิบเก้า ครั้ง โครงการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมนำคุณภาพชีวิตในผู้สูงอายุ มูลนิธิกรรมฐานสัญจร สถานที่ก็คือชมรมผู้สูงอายุ ตามโรงพยาบาลต่างๆ องค์การบริหารส่วนตำบล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กิจกรรมคือสวดมนต์เจริญจิตภาวนา และมอบแว่นสายตาผู้สูงอายุ จัดมาแล้วรวม สองร้อยหกสิบห้า ครั้ง สาม โครงการมอบทุนการศึกษาพุทธมามกะหน้าเสาธง สถานที่ตามโรงเรียนต่างๆ ซึ่งพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระพรหมเวที ได้มอบหลวงพ่อพระร่วงไปตามโรงเรียนต่างๆ ครบทุกโรงเรียน ประมาณเกือบ สองร้อย โรงเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้าโรงเรียน แล้วก็ชมรมก็ให้ชมรมไปติดตามนะ ก็ไปให้นักเรียนสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนา แล้วก็ฟังธรรมเรื่องวิถีพุทธ วิถีธรรม และวิถีไทย ตอบปัญหาดีมีรางวัล เสร็จแล้วก็มอบทุนการศึกษา แผ่เมตตาจิต จัดมาแล้วรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครั้ง สี่โครงการบรรเทา สี่โครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พร้อมทั้งเป็นการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนต่อเนื่อง ถวายเป็นพุทธบูชา จัดมาแล้วระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน ของทุกปี รับสมัครเยาวชน นักเรียนเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ให้การศึกษาอบรมที่ซุ้มพุทธมามกะองค์พระปฐมเจดีย์ เป็นเวลา สิบห้า วัน เสร็จแล้วมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนทุกคน จัดมาแล้ว เก้า ครั้ง หยุดจัดเพราะโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ร่วมกิจกรรมต่างๆของคณะสงฆ์ ส่วนราชการและองค์การกุศลอื่นๆ อันนี้เป็นกิจกรรม ต่างๆที่ชมรมได้ปฏิบัติสืบเนื่องกันมานะครับ ในโอกาสในการทำบุญอายุครบสองรอบนักษัตร ยี่สิบสี่ ปีครั้งนี้ นอกจากจะทำบุญ ฉลองอายุตามธรรมเนียม และบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน แก่บรรดาสมาชิก ที่ล่วงลับไปแล้ว กับเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรม ทางชมรมจะได้ นำเงิน ที่พี่น้องประชาชนได้บริจาคในการบรรพชาสามเณร เก้า ปี และในปีสุดท้ายปี หกสาม ได้ตั้งมาสองเดือน มีเงินอยู่ประมาณ สองแสน นะครับ ได้เก็บเป็นกองทุนบวชเณร จึงได้รวมกันทั้งหมด นะฮะ ถัวเฉลี่ย ก็เป็น สิบ ปี ปีละ สองแสน ก็รวมเงินทั้งหมดได้ สองล้าน นะครับ ก็นำถวาย ให้กับโรงเรียน สหศึกษาบาลีนะฮะ ซึ่ง ทุนมูลนิธินี้ชมรมได้ตั้งไว้ บ้างแล้วนะครับ เกือบแสนบาทนะครับ ก็ขอให้รวมครั้งนี้ด้วย เพื่อให้ปรากฏว่า ชมรมเปรียญธรรมจังหวัดนครปฐม ได้ตั้งมาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี ได้มองเห็นเป็นรูปธรรม คือได้นำเงินมาถวายเป็นทุนการศึกษา เป็นมูลนิธิ ซึ่งหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมเมธีประกาศ ว่า เป็นนิธิเป็นขุมทรัพย์ ของโรงเรียนต่อไป ครับจำนวน สองล้านบาทในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบัดนี้ ได้เวลาตามกำหนดการแล้วนะครับ ก็ผมขอนำคณะกรรมการ ส่วนหนึ่งที่สะดวกนะครับ ได้เข้าถวาย เงินจำนวน สองล้านบาท และเป็นสลากออมสินนะครับ ซึ่งจะได้ไปทำพิธีโอน ให้เป็นของโรงเรียนในโอกาสต่อไปณบัดนี้ครับ
ก็ได้สะสมไว้สองล้านบาทนะครับ ครับขอทุกท่านอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ สาธุ
ยันโตโพธิยามูเลสัพยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุภา คาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตยสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรปันตเต ปทาขิเน